ไทยไทยคู่บ้าน ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยตามส่วน สมุนไพรหาง่ายไม่เรรวน ภูมิปัญญาไทยล้วนควรรักษา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดบางลึก วันนี้ขอนำเสนอการทำลูกประคบสมุนไพรค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ว่าลูกประคบสมุนไพรคืออะไร ลูกประคบสมุนไพรเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในสังคมไทย ใช้สมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นของเราเองค่ะ และสมุนไพรที่เราต้องใช้ก็จะมีไพล ขมิ้นชัน ตะไคร้ ใบมะขาม แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ นำมาผสมและห่อรวมกันด้วยผ้า ใช้ในการประคบ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดการอักเสบ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ช่วยผ่อนคลายร่างกายและจิตใจค่ะ
ในปัจจุบันโรงเรียนของเราจึงได้เล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาไทย จึงได้นำแนวคิดการทำลูกประคบมาใช้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้สืบสานภูมิปัญญาไทย และเรียนรู้การทำลูกประคบ และสมุนไพรเหล่านี้ล้วนหาได้ง่ายเองในท้องถิ่นค่ะ
ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าสมุนไพรที่ใช้มีอะไรบ้าง เรานำตัวอย่างมาให้ดูนะคะหนึ่งไพลช่วยแก้อาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกลดการอักเสบค่ะสองขมิ้นชัน ช่วยลดอาการอักเสบแก้โรคผิวหนังค่ะสามตะไคร้ช่วยแต่งกลิ่น แก้ปวด แก้ปวดข้อช้ำเคล็ดขัดยอกค่ะสี่ใบมะขาม ช่วยแก้การคันตามร่างกายและบำรุงผิวหนังค่ะ
ห้า ผิวมะกรูด ช่วยแต่งกลิ่น เฮ้ย ช่วยแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดครับ หก หก การบูน ช่วยแต่ง ช่วยแต่งกลิ่น บำรุงหัวใจ และทำให้เลือดลมไหลเวียนดีครับ แปด เกลือ ช่วย ช่วยดูดความร้อนและพาตัวยาซึมผ่านผิวหนังครับ แปด พิมเสน ช่วยแก้ ช่วย ช่วยแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดครับ และใจอ่อนและทำให้ชุ่มชื้นครับ
มาถึงขั้นตอนการทำลูกประคบนะครับ หนึ่ง หั่นสมุนไพรให้เป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำสมุนไพรทั้งหมดมาผสมรวมกันและนำไปชั่งตามสูตรที่กำหนดไว้ สาม นำสมุนไพรทั้งหมดมาวางบนผ้าขาวบางและนำไปมัดด้วยเชือกให้แน่น สี่ เมื่อต้องการใช้ลูกประคบให้นำไปนึ่งให้ร้อนก่อนนำมาประคบบริเวณที่ต้องการ
หลังจากการนำขออภัยค่ะ จากการนำเสนอในวันนี้ทุกคนคงได้เห็นแล้วนะคะ ว่าลูกประคบสมุนไพรภูมิปัญญาพื้นบ้านมีคุณค่า ทั้งช่วยลดการอักเสบลดการปวดเมื่อยและยังสามารถหาทำได้ง่าย โดยการใช้สมุนไพรจากท้องถิ่นของเราเองค่ะ
โรงเรียนของเราจึงได้ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชสมุนไพรที่ใช้เป็นส่วนผสมของลูกประคบค่ะ และสมุนไพรเหล่านี้ล้วนหาได้ง่ายเองในท้องถิ่นค่ะ และสามารถนำไปสร้างรายได้ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตนวดค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการนวดลูกประคบสมุนไพรค่ะ แล้วก็เออสมุนไพรที่เราจะใช้ในการทำลูกประคบนะคะ ก็จะมีไพลขมิ้นชัน ตะไคร้ ใบขออภัยค่ะ ใบมะขามแล้วก็ผิวมะกรูดนะคะ นำมาห่อในผ้าบาง ผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็มัดด้วยมัดด้วยเชือกให้แน่นค่ะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดการอักเสบและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ
น้องน้องบอกสรรพคุณได้เลยป่ะนะ
ไทยนะคะ ช่วย แก้
หอมมาก อืมหอมมากเลย ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ อันนั้นสด
อันนี้
ไม่ต้องอะไร
ตะไคร้และใบและผิวมะกรูด
และผิวมะกรูด
ใบมะขาม
ใบมะขามโอเยอะ
มีเกลือ
มีเกลือ